สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามื้อนี้ก็จะมารีวิวแกงหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้บ่ายเนาะแกงบ่ายมื้อนี้บ่ได้แกงเที่ยงมื้อนี้มื้อนี้แกงบ่าย ตอนบ่าย เป็นเป็นกินข้าวเที่ยงแล้วถ้าหามากินอันนี้มาแกงกินข้าวแลงบัดนี้
ไม่อันไม่เลี้ยงไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยง
ไม่เลี้ยงไผ่เลี้ยง
ไผ่เลี้ยงกับกิมซุง
ไผ่เลี้ยงกับกิมซุงไผ่เลี้ยงกับไผ่กิมซุงไผ่เลี้ยงกับไผ่กิมซุงต้มเรียบร้อย เตรียมแกงเลยมัน
จองเห็นบ่จองเอามาใส่บ่
อืม
ตอนเช้าตอนแลงใส่ถ่าน ตอนฉุกเฉินรวดเร็วเลยใส่แก๊สปิกนิก
นี่ของใหญ่ของ
โคกน้อยอันนั้นสางใหญ่
ตำสองสามบาทก็แตกละแหลกละ
โคกสางใหญ่
ขอใหม่กัน
ที่เด็ด
ฮะ
ที่เด็ด
ที่เด็ดบ่สองบาทสามบาทก็แลกละ
ป้าแม่งไปจังมาซีหูซีตา
แม่งนี่แหละแม่งหยังแม่งอันแม่งหยังคิวๆหั่นนะแม่งหยัง
แม่งกี่ซีบ่
มันหากมีมื้อนี้เลย
คู่มือบ่มีมันฮ้อนเนี่ยมื้อนี้
มันฮ้อนเลย
คู่มือมันมันหนาวมันบ่มันบ่กล้ามามื้อนี้มันฮ้อนมามื้อนี้
เออจะลงเก็บเก็บ
เป็นหยังคือเอิ้นข้าวเบื่อเขาเอิ้นข้าวมาเนาะข้าวแช่บ้านเฮาเอิ้นข้าวเบื่อแล้วเออแม่นี่คิ้วๆพุ่นนะข้าวเบื่อข้าวแช่
น้ำแป้งนัวเลยแป้งนัว
ถ้าแม่นบ่ใส่อันนี้ก็ก็บ่คักได้แกงหน่อไม้ติต้องใส่ข้าว
ตามตามใส่แป้งนัว
เป็นหยัง
เมื่อยปวดแขน
ปวดแขนดิทำงานทำงานขนาดดิ
อืม ก้นปวดข้างเดียว
ยังบ่ได้แล้วนี่ปลูกอันพริกก็ดิพริกสองพันต้นดิ <laughs> จังว่าสิได้เฮ็ดกลางคืนเพิ่น
ท่านเฮ็ดกัน
เฮ็ดกลางคืนแล้วมันจังบ่แดด <laughs> กลางเว็นมันเนี่ยมันเลยสองพันพอได้เบิดพันแล้วเนี่ยเหี่ยวก่อนนี่ติบ่ได้ลงดินนี่
สองสามมื้อแล้วยังบ่ทันได้ลงดิน
สามมื้อยังไม่ลงดินเลยดิ ได้ฮอดพันแล้วบ่ฮะ
ประมาณพัน
ที่ปลูกหั่นน่ะ ยังพันหนึ่งได้บัด
อืม
น้ำมะนางจนอันจนสุกเลยทางนี้
เอาไปเดี๋ยวไปเล่นในน้ำนะไม่ใช่เอามือไปงมหมดแล้วเหรอ
ฟดออก ออกออกละ น้ำยะนางหลายขนาด
ก้อยเอามืองมหมดแล้วแน่เลย
จนเขียวเลย จนเขียว
ดูที่มันจะที่อะไรเต็ม
น้ำยะนางเยอะแยะ
นี่ดินน้ำมันเนี่ยประมาณ
แม่พ่อของแม่หน่อย
ไม่แกะเขาเก็บแล้ว
อย่าเล่น
เห็นแล้วเก็บแล้ว
พดแล้วบัดนี้รุนแรง
ผักสะแงะนี่ใส่เบิดต้นบ่ได้ไหมล่ะ
ผักสะแงะ
นี่หญ้า
ฮะ
สะงิสะแงะ
ทำไปใต้มัน
มันสั่นอยู่
ใต้คนทำถึงได้ ใส่ไป ที่ได้อยู่ที่
ใส่ปลาแดกนัวดิปลาร้านัว
ใช่
ถ้าอันนี้หน่อยค่ะ
ไม่แกะ แกะใช้เล่นทีละตัว
พริกเหรอ
พริกหลอ
ป้าอันนี้หน่อยนะ
ลูกโดด แต่มันบ่เผ็ดพอกินได้
อ่านี่ก็คือทำความสะอาด
กินละ เริ่มหอมละ หอมกลิ่นหน่อไม้แล้ว
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ ค่ะพูดกันนะคะ
อยู่ใต้โต๊ะเลย
ไปใส่ผักขะแยงบางที อย่าเปิดแมงวันจะลง
<laughs> เอาเต้นให้ดูหน่อย เต้นให้ดูหน่อย เต้นเป็ดกับกาบให้ดูหน่อย กับกาบ กาบกาบกาบ
กากา เอ๊ะ
กาบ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 
กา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 
ใช่ไหม
ภาษาแงเอิ้นคือกันเบิดบ่
อืม
บ่คูบอนติเอิ้นภาษาแง
K R S K W
กัดใส่รองเท้าหน่อยลูก
W X Y S
โอ้แซ่บแล้ว
แซ่บละ
แซ่บนัว
แซ่บนัว ใส่แล้วบ่
A
นัวใส่แล้วบ่
ได้แล้ว
ติ แซ่บแล้วนี่
จะได้อีกหน่อยนึง
อืม
แป้งนัวจะที่ไปขาดได้ก่อนโมงแล้ว
บ่ ใส่ก้อนหมูแล้วติ
อืม
สิขาดได้หลายบ่
No, no, my
แป้งนัว แซ่บขนาด
อืม หวานหน่อไม้
หน่อไม้หวานหน่อไม้อันกิมซุงนี่บ่ค่อยขมเด้ ถ้าต้มหลายหามันจะจืดโพดต้มจักน้อยห้านาที ต้มจักห้านาทีไหมกิมซุง ต้มหลายมันจะจืด มันจะออกหวาน ถ้าแม่นเอ็ดหน่อไม้อันหน่อไม้หวานนี่เพิ่นว่าเอาขี้เถ้าไปใส่แล้วโดดเอาถุงดำไปครอบมันสิหวานเลยเอามาผัดได้ว่าซั่น ก็เลยเอาอันฝุ่นไปใส่แล้วโดด ถ้ามันขึ้นมาเอาถุงไปครอบถุงดำไปครอบเอาขี้เถ้าไปใส่เป็นหน่อไม้หวาน เอามาผัดใส่หมูบัดนี้ แซ่บเพิ่นว่าหน่อไม้กิมซุงนะ เฮ็ดให้มันเป็นหน่อไม้หวาน แซ่บ
เสร็จ
เสร็จสิ้นเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ
ยายจะเที่ยวเข้าไป
พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ
ในแล้วบ่
ฮะ
เสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
จะเที่ยวเข้าไปในบ้านแล้วบ่
เออ
B C D E F G
พ่อคุณพ่อนะ
ตักเสิร์ฟเลยแบบนี้ ตักเสิร์ฟ
จักสุกหรือยังหมกอึก็ได้ สุกแล้วบ่หมกอึ
ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน
สุกแล้ว
สุกแล้วแล้วคลิปนี้ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ มาชิมมาแชร์น้ำกันนะคะ ตอนตอนบ่ายสามค่ะ แกงหน่อไม้บ่ายสาม กินบ่ายสี่ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า
กินแรงแกงแกงไว้กินแรง